สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ค่ะ เช้านี้ก็เดือนเพ็ญก็ลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็คือเก่าคือเดิมสะสมบุญกันไป คือทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะเด้อ บ่เกินมื้อคือเก่าค่ะ เดือนเพ็ญกะสิกลับไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเดือนเพ็ญเห็นเม้นเนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ชมคลิป 3 นาทีขึ้นไปก่อนเม้น เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ จ้า เรื่องราวในคลิปเนาะค่ะเนาะ จ้า มาเลยจ้า มาเดือนเพ็ญเตรียมเสบียงบุญมื้อนี้เดือนเพ็ญเตรียมอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ จ้า มาเลยจ้า แทนแทนแทน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ซูม ถึงซูมแล้วกวาดกล้องหน่อย กวาดกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นแน่ จ้า มา บัดนี้สิแนะนำนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ โอ้ ไข่สวยไหมคะ ใช่อีกแล้วค่ะ ไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไข่เป็ดค่ะ อาจจะมีราคาสูงแต่ไม่เป็นไรค่ะ สวยงามมากวันนี้ ทำไข่เป็ดมั่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกครั้งก็เฮ็ดแต่ไข่ไก่นะคะเนาะ ไข่พะโล้นะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆขา เห็นบ่ โอ้ย ไข่นะคะ ซูมไปใกล้ๆหน่อยค่ะ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ทำจากไข่เป็ดนะคะ วันนี้ โอ้ เดือนถูกใจเดือนเพ็ญมากค่ะ ไข่สวยมากเลย เพราะว่าเป็นไข่ใหม่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ เพราะเพิ่นเป็นไข่ใหม่ เพิ่นก็เลยงามเนาะค่ะเนาะ สีแบบว่า อื้อหือ เหลืองส้มแบบไปทางส้มมากกว่าเนาะค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆขา ไข่พะโล้ ไข่เป็ด ไข่เป็ดพะโล้ เออ โอเคนะคะเนาะ ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ จ้า โรยด้วยผักชีโรยหน้า เบยนะคะ <laughs> ก็อยากงามก็ยังหยังแน่เนาะค่ะเนาะ จ้า ค่ะ พอมีกับข้าวแล้วก็ต้องมีข้าวใช่ไหมคะ แต๊บ อ้าว <laughs> บ่ค่ะ หลายคนอาจสิสงสัยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กะอยู่วัดเพิ่นมีคนหุงแล้วเนาะค่ะเนาะ หุงหม้อใหญ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญก็บ่ต้องหุงอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ซอยๆกัน หมายถึงว่า บ่ต้องให้อาหารเหลือเนาะค่ะ บ่ต้องให้ข้าวเหลือ บ่ต้องให้อาหารเหลือเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพิ่นก็หุงข้าวเจ้าไปเนาะค่ะเนาะ จ้า เดือนเพ็ญก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆขา จ้า ก็คือข้าวเหนียวนี่คือใส่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ พอเพิ่นสันข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ สันข้าวแล้ว ก็ต้องเอาน้ำรองคอเนาะค่ะเนาะ จ้า เหมือนเดิมค่ะ ไมโลค่ะ ตัวแทนน้ำของเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เนสท์เล่ขา ค่ะ ของคุณอีกแล้วนะคะ ค่ะ ไม่รู้ทำไมมาอยู่ที่เดือนเพ็ญนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะนะจ้า มาเด้อค่ะ บริษัทเนสท์เล่ค่ะ โอ้ยใส่ดูอีหลีเด้อค่ะ บ่ได้แกล้งใส่เด้อค่ะใส่อีหลีเด้อค่ะนี่ค่ะเดือนเพ็ญใส่อีหลีค่ะ ใส่ในการทำบุญทำทานเนาะค่ะเนาะบริษัทเนสท์เล่ค่ะมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อเนี่ยค่ะโฆษณานี่อย่าลืมเด้อเบ้ยเว้าดูแต่เกือบทุกคลิปอย่าเบื่อเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะ หยอกหยอกนะคะเนาะจักสิเว้าอีหยังค่ะนะอ้าวต่อมาค่ะ แทนแทนแทนตัดตัดนุ่มตันตันตัน อีหยังล่ะคะ โอ้ข้าวต้มหัวงอกค่ะ40 บาทค่ะวันนี้ เดือนเพ็ญซื้อมาอีกหนึ่งถุงทุกทีจะซื้อแค่20 บาท วันนี้ซื้อ40 บาทค่ะ เพราะว่า จะได้อุดหนุนเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะจะอุดหนุนเพิ่มอีกถุงหนึง กับเจ้าของกับแบ่งไว้กิน หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะกับบ่น้อยค่ะก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ แบ่งไว้แล้วยังได้อีก แน่นถาดเปี้ยเลยนะคะบ่แม่นหลงเหลงนะคะ นี่คือ ข้าวต้มหัวงอกค่ะ วันนี้ บอกยายจันให้แยกกัน บักพร้าวให้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะ บอกเพิ่นว่าบ่ต้องใส่งาเห็นบ่คะเพิ่นก็บ่ใส่ให้นะคะเนาะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อค่ะ ข้าวต้มเพิ่นน่ะมัดบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ โอ้สุดยอดอีหลีเด้อค่ะยายจันนี่ค่ะนี่แหละค่ะ40 บาทเต็มถาดเลยนะคะ โอ้โห กินได้เป็น10คนเลยนะคะเนี่ยจังเสียค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่ากะเพิ่นแซ่บเนาะค่ะเนาะใส่บักถั่วดำเห็นบ่คะ ถั่วดำเน้นๆค่ะ เห็นบ่คะ ถั่วดำเน้นๆข้าวเหนียวเยอะๆโรยด้วยน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลทรายแดงหน่อยนึงโรยด้วยมะพร้าวขูดนะคะ ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะมะพร้าวอ่อนนะคะ เพิ่นเอาจากมะพร้าวอ่อนมาขูดไว้นี่โอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้ดีๆค่ะ โอ้เสียงรถผ่านมานะคะ ขอโทษขออภัยค่ะ จ้า เห็นบ่คะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สายข้าวต้มหัวงอกนะคะ นี่แหละค่ะ สุดยอดแล้วนะคะ ขนมหวานของ ไทยอีสานนะคะ จ้า เห็นบ่คะ จ้าแซ่บค่ะ เห็นบ่คะ ไข่พะโล้ก็ทำจากไข่เป็ด นะคะ ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดกะงามค่ะมื้อนี้ไข่ใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า เห็นบ่คะ โอ้ย เห็นบ่คะ ถูกใจเดือนเพ็ญอีกแล้วเนาะค่ะเนาะจ้า เพื่อนๆก็อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ เม่นไว้เลยค่ะเม่นทำบุญกับเดือนเพ็ญไว้เลย อันนี้เดือนเพ็ญก็เฮ็ดด้วยใจจริงเนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆมาโมทนากับเดือนเพ็ญก็ได้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะแค่อันเม่นไว้แค่บ่ต้องยาวมากมายบ่ต้องสั่นมากมายอหย่างเนาะค่ะเนาะ เม่นไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเดือนเพ็ญขอโมทนาบุญนำเด้อเดือนเพ็ญสาธุสาธุสาธุแค่นั้นแหละค่ะ แค่นั้นก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะเนาะจ้า อย่าให้สั่นเกินไปเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดือนเพ็ญสิบ่เห็นเม่นเด้ค่ะเพื่อนๆค่ะจ้า มันเดือนเพ็ญก็บ่ได้ขออีหยังมากมายดอกเนาะค่ะเนาะจ้าก็อย่าเพิ่มเบื่อกันเนาะค่ะเนาะบางทีอาจสิเว้าหลายแหน่ก็บางทีก็เพื่อนๆบางคนอาจสิหลงลืมแหน่ว่าเม่นสั้นเกินไปอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ จ้าค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆอันคนที่มาชมคลิปของเดือนเพ็ญก็ขอบคุณหลายๆค่ะให้อยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะให้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะจ้ะเนาะจ้าคิดอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้ได้เป็นนะคะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ราบรื่นทุกคน ที่สิเป็นยูทูบเบอร์ราบรื่นมีโฆษณาเข้ามามีคนเบิ่งหลายๆเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วก็บ่ให้คนกดข้ามโฆษณาเนาะจ้าเนาะจ้า สุดท้ายนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ เพื่อนๆทุกคนนะสบายดีทุกคนเนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีจ้า